สวัสดีครับครูตุ้มโอ้ยโอ้โหทำอะไรหอมจังเลย
สวัสดีเจ้า วันนี้เราจะแปลงต้มจับฉ่ายเจ้า
โอ้นี่เครื่องอะไรครับ
อันนี้สามเกลอเจ้า เอ่อ ฮากหอมป้อม หอมเตียม แล้วก็พริกไทยเจ้า เอามาตำด้วยกันเนาะ ก็เอาผัดใส่น้ำมันหมูหน่อย
อ๋อ
เจ้า ข้าวต้มจับฉ่าย นี่ผัดในหม้อลวดต้มเลยเจ้า มันต้องผัดหม้อขางเนาะรวดเดียวเลยง่ายดี
อืมอืม ถ้าสาบแบบนี้กำเมืองไม่จะอู้ว่าอะไรอย่างครับ
ฮะ
สาบแบบรสแบบอย่างฮะ
หอมเอี้ยเปิ้นฮ้องอิหยังหอมสดๆ
หอมสดๆกะ
ก็ เนาะ
<laughs> ที่มันชวนจามเนี่ย
มันมันนั่นนะเจ้า
เหมือนกิน
จามนี่คิวอ่ะมันคิวอี
คิว ก็คิวนิดหน่อยครับ
แต่ว่ามัน
อ๋อแต่ฮู้ว่ามันจะต้องรสชาติต้องอื้อหือมีรสชาติแน่เลย
ผัดอันนั้นจะเครื่องเทศสมุนไพร อันนี้มันเป็น
ครับผมขั้นตอนมีต่อไปเป็นอะไรอย่างครับ
นี่เขาก็เอาคั่วกับน้ำมันหมูแล้วนะให้มันหอมแล้วเขาก็จะเอาผักลงดอกผักที่มันสุกอย่างลงก่อนนะ
เอาละโอ้โหผักน่ากินมีผัก
ผักนี่มี
อ๋ออ๋อ
มีหัวผักกาดนะจ๊ะนี่เขาใส่หัวผักกาดลงไปก่อนเนาะมันไปผัดมันก่อน
หัวผักกาด อืม
จ้ะเอาที่ผัดสุกไปก่อนนะแล้วก็ไอ้ก้านผักกาดเนาะก้านผักกาดจอนะจ๊ะหรือผักกาดกวางตุ้งเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ที่มันสุกยากลงไปผัดก่อนจ้ะ
อือหือ
อันนี้ผัดรวดต้มนะอันนี้ง่ายๆเนาะเราอ่อนกันเนี่ยได้นะเมนูนี้ง่ายๆเจ้าเอามันมาก่อนเนาะผัดให้ผักมันสลบเจ้า
กะอ้อ ผัดที่ผักมันสลบ
เจ้าให้ผักมัน
เขาจะสังเกตได้อย่างไรครับ
คนเมืองมันคือมันยม ก็เดี๋ยวมันจะยมจ้ะมันจะหยอบ
อ๋อ
เจ้า อันนี้เขาก็จะใส่ใบมันเนี้ยกะ
อืมอืม
เจ้า หอมเครื่องมาเนาะอันนี้มันเก็บไปได้เมินกับพวกมาเจ้าอุ่นกินซ้ำจะลำเนาะ
กะอ๋อ
เจ้าที่เขาจะบอกแค่วิธีผัดขั้นตอนทำปอแล้วเนาะแล้วมันต้มเมินเกินชั่วโมงเป็นชั่วโมงปะถ่ายไปตอนผัดปอแล้วเนาะ
ครับ น้องทายตอนพักแล้วก็ใส่น้ำนี่มั้งอะครับอืม
เจ้า แล้วกำมันก็จะใส่ใบผักเนาะใบนี่ก็เออใส่อันนี้เห็ดหอมมาแช่น้ำเลยจ้ะใส่เห็ดหอมเจ้า
อืม เห็ดหอมแช่น้ำครับใส่ลงไป
ผัดลงไปด้วยกันจ้ะ
อันนี้ผักที่รออยู่นะครับอันนี้กำลังพัก
เจ้า มีอันนี้มีหัวผักกาดขาวเนาะแล้วก็อ่าก้านผักกาดจ้อนจ้ะเริ่มยมแล้วเราก็จะใส่ใบผักกาดลงไป
ใบผักกาด
เจ้าอันนี้ทำกินหม้อใหญ่เนาะ
ผักกาดนี้กำเมืองเพิ่นว่าอะไรครับ
อันนี้ผักกาดจ้อนเจ้า
ผักกาดจ้อน
ผักกาดกวางตุ้งอ่ะเนาะ
ผักกาดกวางตุ้งเนาะในภาษาไทยนะครับอืม
แม่นเจ้า แม่นเจ้า อันนั้นผักกำปืนเขาจะใส่มะลุนเนาะเวลาเขาจะโปดมันเจ้ามันเปื่อยเวยเนาะ
อ๋อครับผมกำปืนนี่ต้องเข้าทีหลังเปิ้น
เจ้านะจ๊ะ
ครับ
ผัดให้มันสลบสักกำเขาก็จะใส่ซอสปรุงรสเหี่ยยากะซีอิ๊วขาวเหี่ยเจ้า
อืม
คนไหนมักน้ำตาลก็ใส่เนาะแต่เราบ่ใส่เจ้าเพราะมันจะได้ความเค็มแล้วก็ความหวานของผักอยู่แล้วเจ้าเพราะบ้านเราบ่กินน้ำตาล
อ๋อ แล้วสัดส่วนถ้ามีการกะอย่างไรครับ
สัดส่วนนะเจ้าวันนี้เราเรากินเผ็ดได้เนาะวันนี้เราใส่พริกไทยสักสองช้อนโต๊ะเจ้า
สองช้อนโต๊ะ
เจ้าแล้วก็หอมเตียมอ่าประมาณสองช้อน
ครับ
ถ้าหอมป้อมก็ประมาณห้าหกห้าเจ้าซอยแล้วก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
หอมเตรียมสอง
สองสองหนึ่งอ่ะเจ้า
ฮากของป้อมไว้ไหนมาตำก่อนเหรอครับ
ฮากหอมป้อมนี่ล้างเอามาซอยเจ้าซอยแล้วก็ตำ
อ๋อ
เจ้า
เป็นทีเด็ดเนาะ
แม่นจ้ะมันจะพัดให้มันหอมเลยจ้ะถ้าเขาพัดเนี่ยมันจะหอม
อืม จะขาดบ่ได้
มันต้องผัดเครื่องก่อนเนาะเจ้าต้องผัดก่อน
อืม เพิ่งรู้เนี่ยรากแสนจะมีประโยชน์นะครับอืม
มีเหรอสำหรับคนมักผักเนาะมักเต้าหู้
อือฮึ อืม
อันนี้ก็ในส่วนนี้ก็คือนี่เป็นหมูสามชั้นเนาะที่เราซอยแล้วเราทอดละ
เอาละ อ๋อ อาดูใกล้ๆดูใกล้ๆ โอ้
แล้วก็อันนี้เป็นเต้าหู้ขาวนะเต้าหู้กระดานนะเนาะเอามาซอยแล้วเอามาทอด
ครับผมวิธีเลือกเต้าหู้มีเลือกอย่างไรครับ
เต้าหู้ว่าเต้าหู้นี่เราก็เอาเต้าหู้ที่มันที่มันบะใส่ขมิ้นก็ได้แต่บะสีเหลืองใช้เต้าหู้ขาวเนาะเต้าหู้แข็งอะเต้าหู้กระดานเนาะ
อ๋อ อ๋อ
เจ้าแล้วก็เอามาซอยแล้วก็มาทอดเจ้า
อืมๆ ๆ
บางคนมันก็จะเอาเอาหมูดิบนี่ผัดตัวอีก็ได้นะแล้วแต่เนาะแต่ของเราเนี่ยเอาทอดมันหอมดีอะกะแล้วมันเนี่ยคือเต้าหู้กับมันหมูนี่มันฮัดตัวดีเนาะ
อ๋อ ครับ ครับผม
เจ้าเริ่มยมมาจากเจ้าก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปเนาะ
ครับ
ใส่ซอสปรุงรสไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะจ๊ะเนาะ
อือฮึ ๆ
เจ้าใครมักซีอิ๊วดำก็ใส่นะจ๊ะแต่เราบ่ใส่เนาะ
อือฮึ ๆ
เจ้าประมาณนี้เนาะเติมได้มันรุนเนาะใส่ซีอิ๊วขาวแค่น้อยเจ้าแต่ยะเราเราบ่ใส่อย่างนักเนาะสูตรของเรา
อืม
ในบ้านเราบ่กินหวานเนาะ
ขออนุญาตใช้ซีอิ๊วขาวอะหยังครับ
อันนี้ซีอิ๊วขาวนี่ที่อันนี้
โฆษณาได้ครับ บ่เป็นหยังครับเรา
อันนี้อ่าซีอิ๊วขาวเห็ดหอมเจ้า
อ๋อ ใช้เห็ดหอมเหรอครับอืม
เจ้า เนี่ยเนาะเนี่ยผักจะเริ่มเนี่ยมันมันเริ่มยมแล้วเจ้าเริ่มสลดละ
อืม อืม
เนาะสลดเติมน้ำลงไป
เติมน้ำสะอาดลงไปนะครับ
เติมน้ำลงไปนะให้มันหมอกมันท่วมผักเนาะสักลิตร
อืม
ไปสองลิตรนะกะ
อืม
เราก็จะปิดฝาไว้เจ้าจะแท่งเดียวถ้ามันสุกลำบึดเนาะเราก็จะตักใส่ถ้วยไว้ให้พอกันเนาะ
อันนั้นต้องไปติดตามดูใน Story แล้วก็ในรูปนะครับ สำหรับของครูตุ้มนะครับ
เจ้าเดี๋ยวเขาจะถ่ายรูปไว้ให้พอเนาะเจ้า
ถ่ายรูปไว้พอเนาะ เพราะอันนี้เป็นกรรมวิธีที่ต้องใช้เวลานะครับ
เจ้าแม่นเจ้า แม่นค่ะแม่นแม่นเราต้องใจ
คาดบ่ถึงครับ
การต้ม
ครูตุ้มสามารถปรุงอาหารในลักษณะอี้ได้ตัวเนี่ย
ฮะ
เป็นความรู้สำหรับท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย
ต้มจับฉ่ายมัน
นึกว่าอ้อจับฉ่ายก็ทำได้อ๋อ
มันมันกินง่ายนะ
ครับ
กินง่ายแล้วมันทำง่ายเจ้าละอ่อนก็ทำได้เนาะ
อ๋อ กะ
เจ้ามันมีอย่างนักอะขั้นตอน
มีหยังฝากส่งท้ายกับหมู่เราบ้างครับ
ก็คิดอย่างบ่ออกเนาะหรือว่าไข่เยี่ยหม้อใหญ่ๆเอาไว้กินกันมันแรงรวดมันเจ้านะคะก็ลองเนี่ยพอเนาะต้มจับฉ่ายอาจจะเป็นต้มๆมันกินง่ายเนาะแล้วก็แรงต้มเหมือนแรงลำจ้ะเนาะมันคล่องคอดีเนาะ
ครับผม
ก็ได้เผ็ดร้อนของสมุนไพรพริกไทยก็ดีตัวจ้ะกินยำแรงก็ดีเนาะ
ครับผม ไว้ปะกันคลิปหน้านะครับ
เจ้า
ติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ
เจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับครูตุ้ม บ๊ายบาย